เรียนผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งและผู้บริหารทุกท่าน การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ยข้อที่หนึ่ง การรายงานการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดการเรียนการสอนในรายวิชาหลักได้แก่ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ และภาษาอังกฤษ บูรณาการรายวิชาเพิ่มเติมได้แก่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร คอมพิวเตอร์ และต้านทุจริต จัดการเรียนการสอนชดเชยในวันเสาร์ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรูปแบบการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง รูปแบบ on hand จัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนทางไกล โดยใช้หนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบความรู้ หรือใบงาน ภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครองขณะเรียนรู้ สอง รูปแบบ on air จัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ ใช้สัญญาณดาวเทียมเป็นช่องทางในการเรียนรู้ ดี แอล ที วี ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สาม รูปแบบ On Demand จัดการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สามารถเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ และ สี่ รูปแบบออนไลน์ จัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ต เรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แบบสื่อสารสองทางระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียน สรุปการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ เริ่มจากประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สำรวจความต้องการความพร้อมในการเรียนการสอนของผู้เรียน วางแผนการเรียนการสอน โดยกำหนดการจัดการเรียนการสอนและเตรียมการสอน จัดการเรียนการสอนตามความพร้อมของผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ หลังจากนั้น วัดและประเมินผลผู้เรียน และแจ้งผลความก้าวหน้าในการเรียนให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทราบ สอบถามความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนกับผู้เรียนและผู้ปกครอง หลังจากนั้นนำผลมาพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น รายงานการจัดการเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์ให้ผู้บริหารรับทราบ นอกจากนี้ผู้บริหารคณะครูได้ทำการนิเทศและเสนอแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นผลการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะครูได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียน ใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่กำหนดไว้ทั้ง สี่ รูปแบบ ได้แก่ On Air On Hand On Demand และออนไลน์ สอนชดเชยในวันเสาร์ มีการติดตามการเรียนการสอน บันทึกความก้าวหน้าในการทำกิจกรรมหรือใบงานของนักเรียนแต่ละคน รายงานให้ผู้บริหารรับทราบเป็นประจำทุกสัปดาห์ สอบถามความพึงพอใจ และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน การส่งงาน เมื่อพบปัญหาในการเรียนการสอนของผู้เรียน ผู้ปกครองสามารถติดต่อสื่อสาร ปรึกษา หรือสอบถามคำแนะนำเพิ่มเติมกับครูผู้สอนได้ผ่านกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือทางโทรศัพท์ ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา สามารถสรุปจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนและไม่เข้าเรียนตามรูปแบบที่โรงเรียนจัดการเรียนการสอนได้ ซึ่งจำนวนที่ไม่เข้าเรียนหมายถึงจำนวนนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนในวันและเวลาที่กำหนดได้ แต่สามารถเข้าเรียนในวันและเวลาอื่นในภายหลังได้ สามารถสรุปได้ดังนี้จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนของโรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย เข้าเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ไม่เข้าเรียน ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน อุปสรรคและปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนเข้าเรียนไม่ตรงตามตารางเรียน เนื่องจากผู้ปกครองต้องไปทำงาน ไม่มีเวลาดูแลในเรื่องการเรียน แต่สามารถเรียนในภายหลังได้ สอง ผู้เรียนมีอุปกรณ์การเรียนไม่เพียงพอ สาม ติดตาม สอบถามกับผู้เรียนโดยตรงไม่ได้ เนื่องจากไม่มีโทรศัพท์ ต้องสอบถามผ่านผู้ปกครอง สี่ ผู้เรียนอาศัยอยู่กับตายาย ทำให้ไม่สามารถเรียนตามตารางได้ และไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่สามารถเรียนออนไลน์ได้ ห้า ผู้เรียนปฏิบัติงานแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมที่มอบหมายให้ไม่ครบ และไม่ส่งตามเวลาที่กำหนด และ หก ผู้เรียนไม่เข้าใจในเนื้อหาที่เรียน จึงไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมหรือใบงานแบบฝึกหัดได้ สอง การวางแผนจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย เปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางแผนจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งเป็นสองกรณีคือ กรณีที่หนึ่ง สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ กรณีที่สอง ไม่สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ แบ่งออกเป็นสามระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย อนุบาล สองถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กรณีที่ หนึ่ง สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ ระดับปฐมวัย อนุบาล สองถึงสาม จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ช่วงพักกลางวัน พักก่อนเวลาคือ สิบนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อให้ผู้เรียนรับประทานอาหารกลางวันไม่พร้อมกับชั้นอื่นๆ ไปวัดและประเมินผลความพร้อม สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ และด้านสังคม โดยใช้วิธีการสังเกต สอบถาม พูดคุยเพื่อดูพัฒนาการ และแบบทดสอบที่ใช้ทดสอบ โดยให้ผู้ปกครอง เตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของผู้เรียน หากผู้เรียนไม่สบาย ให้ผู้เรียนพักอยู่บ้านจนกว่าจะหาย แล้วค่อยกลับมาเรียน และเมื่ออยู่โรงเรียน ผู้เรียนไม่สบาย สามารถมารับผู้เรียนกลับบ้านได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โดยใช้วิธีการสอน จี แพด ช่วงพักกลางวัน พักก่อนเวลาคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง พักเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พักเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มีการวัดและประเมินผลตามตัวชี้วัดในแต่ละรายวิชาพื้นฐาน และตามผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม โดยประเมินผลจากการสังเกตพฤติกรรม การทำกิจกรรม ใบงาน แบบฝึกหัด แบบทดสอบท้ายบท และแบบทดสอบปลายภาคเรียน ให้ผู้ปกครอง เตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของผู้เรียนให้เรียบร้อย หากผู้เรียนไม่สบาย ให้ผู้เรียนพักอยู่บ้านจนกว่าจะหายแล้วค่อยกลับมาเรียน และเมื่ออยู่โรงเรียน ผู้เรียนไม่สบายสามารถมารับผู้เรียนกลับบ้านได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โดยใช้วิธีการสอน จี แพด ช่วงพักกลางวัน พักก่อนเวลาคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ พักเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก พักเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ประเมินผลจากการสังเกตพฤติกรรม การทำกิจกรรม ใบงาน แบบฝึกหัด แบบทดสอบท้ายบท และแบบทดสอบปลายภาคเรียน ให้ผู้ปกครอง เตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของผู้เรียนให้เรียบร้อย หากผู้เรียนไม่สบาย ให้ผู้เรียนพักอยู่บ้านจนกว่าจะหายแล้วค่อยกลับมาเรียน และเมื่ออยู่โรงเรียน ผู้เรียนไม่สบายสามารถมารับผู้เรียนกลับบ้านได้ กรณีที่ สอง ไม่สามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้ ระดับปฐมวัย อนุบาล สองถึงสาม จากการเรียนการสอนมี สาม รูปแบบได้แก่ รูปแบบ on hand on air และ on demand มีการวัดประเมินผลความพร้อม สี่ ด้าน ซึ่งประเมินตามตัวชี้วัด โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และประเมินผลจากใบงาน แบบฝึกหัด ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการรับส่งใบงาน การดูแลช่วยเหลือการเรียนของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบได้แก่ รูปแบบ on hand on air และ on demand โดยเรียนรู้ในรายวิชาหลัก และบูรณาการรายวิชาเพิ่มเติม จากการเรียนการสอนโดยใช้วิธีการสอน จี แพด สำหรับการวัดและประเมินผล ให้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง สอบถามพฤติกรรมการเรียนรู้ ใช้การสื่อสารทางโทรศัพท์ ข้อความไลน์ หรือแบบสอบถาม ใบงาน แบบฝึกหัด กิจกรรม แบบทดสอบท้ายบท แบบทดสอบปลายภาค หรือความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน โดยผู้สอนเตรียมใบความรู้ ใบงาน แบบฝึกหัด สานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการรับส่งใบงาน การดูแลช่วยเหลือขณะเรียนรู้ของผู้เรียน หรือเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบ On Hand On Air On Demand และออนไลน์ ในการวัดและประเมินผล ให้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง สอบถามพฤติกรรมการเรียนรู้ ใช้การสื่อสารทางโทรศัพท์ ข้อความไลน์ หรือแบบสอบถาม ใบงาน แบบฝึกหัด กิจกรรม แบบทดสอบท้ายบท แบบทดสอบปลายภาค การเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ การสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ หรือความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการรับส่งใบงาน การดูแลช่วยเหลือขณะผู้เรียนเรียนรู้ หรือเตรียมอุปกรณ์การเรียนที่ใช้สำหรับการเรียน โรงเรียนชุมชนวัดไก่เตี้ย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ